วัสดีค่ะทุกคน แอนค่ะ จากช่องเจ๊แอนพาชิมนะคะ วันนี้แอนจะพามาชิมของอร่อยๆอีกแล้ว อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ นั่นก็คือนี่เลยก๋วยเตี๋ยวขาหมูรสเด็ดไม่ต้องปรุง เอ๊ะ เป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านนะคะ ตอนแรกตอนนี้คือเขาบอกก่อนว่า เดี๋ยวแอนจะทิ้งพิกัดให้ตอนท้ายคลิปเนาะว่าอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ในส่วนของถ้าคนนครสวรรค์ก็จะรู้จักในส่วนของใกล้ๆหนองปิงอะค่ะมาทางเส้นหนองปิงแล้วเดี๋ยวแอนทิ้งพิกัดให้เนาะเผื่อใครจะเข้ามาชิม ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของร้านได้เลยค่ะมาเลย ทุกคนค่ะวันนี้นะคะแอนได้มาเจอพี่เขาเจ้าของร้านสวัสดีค่ะ
จ้ะสวัสดีค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นพี่เจ้าของร้านชื่อพี่อะไรคะหนูขออนุญาตถามเลย
พี่แจ้จ้า
พี่แจ้
จ้ะพี่แจ้จ้ะ
พี่แจ้นะคะทุกคนพี่แจ้คือพี่เจ้าของร้านที่นี่เนาะคะอันนี้คือดูขอถามนิดนึงถามไปคุยไปได้นะคะพี่แจ้อันนี้คือ
จ้ะ จ้ะ
พี่แจ้เปิดร้านขายขาหมูตรงนี้นานหรือยังคะพี่แจ้
3-4 ปีได้แล้วค่ะ
3-4 ปีอยู่
จ้ะ
ในตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หมู่บ้านสวัสดิการทหารจ้ะเป็นบ้านพักข้าราชการทหารจ้ะ
อ๋อ จ้ะอ๋อค่ะ
จ้ะ
แล้วลูกค้าส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็น
ลูกค้ามาจากเราลงเหมือนกับแบบว่าธุรกิจนครสวรรค์ในเพจอะค่ะ
โฆษณาอ๋อคือเขาจะตามเข้ามาตามนั้นใช่ไหมคะอ๋อ
จ้ะในเพจอะจ้ะเขาก็ตามมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้คือเมนูที่
อันนี้นี่
ขึ้นชื่อ
เป็นขาหมู
ขาหมู
ขาหมูจ้ะเป็นขาหมูเป็นก๋วยเตี๋ยวขาหมูนะคะเป็นคากิมัน
โอ้โห อ๋อเหรอคะ
จะเป็นคากิมันจะเนี่ยจ้ะ
โอ้
เนี่ย
โอ้โหตุ๋นเต็มเต็มหม้ออย่างนี้เลยนะคะพี่แจ้
เนี่ยจ้ะ เนี่ย จ้ะ จ้ะ
จ้า พอดีว่ามีลูกค้าที่เขามาสั่งซื้อแล้วก็
จ้ะอันนี้เป็นของแก๊ป
อ๋อ มีคือรับตรงนี้ด้วยรับแก๊ปด้วย
จ้ะแก๊ปจ้ะมีแก๊ปด้วย
โอ้ก็คือรับตรงนี้ก็คือสั่งมานี่ได้เลยเข้าโครงการนะคะพี่แจ้
จ้ะ
จ้า
เป็นของแก๊ป
ใครสนใจก็สั่งทางแก๊ปของนครสวรรค์ได้นะคะ
จ้ะทางแก๊ปได้จ้ะ อ้าวอันนี้ เอาให้แก๊ปมีแคปด้วยอันนึง เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ มีแก๊ปมีฟู้ดแพนด้าเข้ามาใช่ไหมคะ
ฟู้ดแพนด้าไม่มีมีแก๊ปกับไลแมน
อ๋อมีแก๊ปกับไลน์แมนนี่คือใครที่เขาอยากทานเข้ามาก็คือให้มาทางนี้ได้
จ้ะ จ้ะสั่ง
ส่งมาทางได้
ทางแก๊ปทางไลแมนได้จ้ะ
อ๋อเรามีเบอร์โทรติดต่อที่โทรมาหาสั่งทางร้านได้เลยไหมคะพี่แจ้
มีจ้ะ
มีเบอร์อะไรครับ
081
081ค่ะ
2 3 3 ตัว704
2333704 นะคะโทรมาสั่งพี่แจ้ได้นะคะหรือว่าใครมาไม่ถูกอะไรก็โทรมาสอบถามเส้นทางได้
704จ้ะ จ้ะ แต่ถ้าเข้าในเพจก็หมายถึงว่าสั่งแก๊ปอะก็พิมพ์ชื่อ ร้านมุมก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดไม่ต้องปรุง
อ๋อมุมก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดไม่ต้องปรุงนะคะของพี่แจ้เลย
จ้ะ ไม่ต้องปรุงจ้ะ จ้ะ
นี่โอ้โหก๋วยเตี๋ยวนี่น่าทานเดี๋ยวเรามาดูเมนูที่หลักๆของพี่แจ้นี่คือ
จ้ะ
signature นี่คือก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวขาหมูแล้วก็เอ็นเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้
ขาหมู
เนี่ยค่ะ ขาหมูเอ็น
อ๋อมีเอ็นหมู
เอ็น เอ็นหมู
ใช่ใช่นี่จะเน้นหมูอย่างเดียวใช่ไหมคะพี่แจ้
เนี่ยจ้ะ จ้ะจะเน้นหมูอย่างเดียวไม่มีเนื้อ จ้ะ
อ๋อจ้ะ
แล้วก็มีซี่โครงตุ๋นเนี่ยจ้ะ
จ้ะอันนี้นี่
ตุ๋นให้ซึมเข้าไปในเนื้อเนี่ยแล้วก็จะนุ่ม
อ๋อมีซี่โครงตุ๋น
จ้ะจ้ะตุ๋น จ้ะตุ๋นอร่อย
อ่า
ถ้ายิ่งตุ๋นใหม่ๆแล้วก็ยิ่งแบบ
ละมุนแน่ๆเลยเดี๋ยวหนูต้องไม่พลาดละ
ใช่มันจะ เนี่ยตุ๋นถ้าคนไม่ชอบแบบมันของขาหมูหรือไม่ทานหนังเนี้ย
พลาดหัว จ้ะ จ้ะ
ก็เลี่ยงมาสั่งเป็น ซี่โครง
ซี่โครงหมูตุ๋นใช่ไหมคะพี่แจ้
จ้ะแล้วก็อันนี้เป็นหมูตุ๋น
จ้ะ
เนี่ยจ้ะเนี่ยตุ
อ๋อหมูตุ๋นนี่อาจจะ
๋นให้ซึมเข้าไปเลยอย่างเงี้ยจ้ะเนี่ยเป็นหมูตุ๋นจ้ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ทานอย่างอื่นก็มี
อ๋อมีหลายอย่างเลยนะทุกคนค่ะ
เป็นหมูหมัก ลูกชิ้นแล้วก็ตับ
จ้า โอ้โหดูสะอาดสะอ้านในการปิดภาชนะอะไรเงี้ยค่ะด้วยกลัวที่แมลงวันเราจะ
เนี่ยจ้ะ จ้ะ <laughs> จ้ะ
มาเยี่ยมเยือนใช่ไหมคะพี่แจ้
จ้ากลัวแมงวันมาเยี่ยมเยือน
ใช่โอ้พี่
พี่แจ้ถามผมถามนิดนึง อันเนี้ยสูตรเนี่ยคิดเองหรือเปล่าหรือว่าพี่แจ้มีสูตร จากไหนมา
มีสูตรเราไป
อ๋อ
ซื้อมาเลย
อ๋อเหรอคะ
ซื้อมาเลยจ้ะเนี่ยเป็นตัวเนี้ยเป็นตัว
นางเอก
นางเอกข
ข อง
องไอ้นั้นจ้ะเนี่ยใส่ไปในโอ่งทองคำ
อันนี้เป็นอะไร โอ้โห อันนี้คือสูตรของพี่แจ้เลย
เนี่ยจ้ะ จ้ะเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้เราใส่ก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องปรุง
อ๋ออันนี้คือรสเด็ด
เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดอยู่ในนี้
อยู่ในนี้
จ้ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยที่บอกว่าก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องปรุงเนี่ยคือมีเคล็ดลับอยู่ตรงนี้
มีเคล็ดลับอยู่ตรงนี้
นี่โอ่งนี้เพราะฉะนั้น
โอ่งนี้ จ้ะ
ห้ามหายโอ่งนี้ห้ามหายไปไหน
ห้าม <laughs> ตัวนี้
ถ้าเราขโมยกลับบ้านนี่โอเคเลยใช่ไหม
โดน ตามโดนตามโดนตามไม่ได้
แล้วก็อันนี้กระเทียมเจียวก็จะเจียวใหม่ๆเราไม่ได้ซื้อมาจากตลาดก็คือว่าจะเจียว
อ๋อหอมหอมหอมค่ะเจียมโอ้โหนี่
เองเลย เนี่ยจ้ะ
สีสันนะคะเจียวเองเลยนะคะทุกคน
จ้ะ จ้ะ
อืมอยู่ตรงนี้กลิ่นหอมนะครับ
เราจะไม่ซื้อเราจะทำเองหมดเลยนะคะพี่แจ้
จ้ะ จะทำเองเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันซื้อมันจะไม่เหมือนกับที่เราทำมาอย่างนี้จ้ะ
มันจะไม่ได้คุณภาพอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่แจ้โอ้แล้วร้านเนี้ยค่ะ
จ้ะ จ้ะ
เปิดตั้งแต่กี่โมงคะพี่แจ้
เปิด8 โมงถึ
8 โมงเช้า
งบ่าย 3 โมงครึ่ง
ถึงบ่าย 3 โมงครึ่ง
จ้ะ
ทุกวันหรือเปล่าคะ
ทุก มีร้านหยุดทุกวันพุธ
อ๋อร้านหยุดทุกวันพุธนะคะจ้ะ
ร้านจะหยุดทุกวันพุธอย่างเงี้ยจ้ะจะหยุดพักผ่อนไม่ใช่ว่าหยุดไปตัดผมหรืออะไรอย่างนั้นแต่ <laughs> หยุดพักผ่อนบ้างจ้ะหยุดพักผ่อน
<laughs> หยุดพักผ่อนบ้างใช่ไหมคะพี่แจ้ แล้วราคาเริ่มต้นนะพี่แจ้เริ่มต้น
ราคาเริ่มต้นนะถ้าเกิดว่าเป็นหมูที่เป็นหมูอย่างนี้เป็นหมูหมัก
จ้า อ่ะ จ้าจ้า จ้า
ลูกชิ้นตับหมูตุ๋นถ้าใส่ทั้ง4อย่างนี้ก็จะชามละ40 บาทเริ่มต้น40
โอ้โห
บาทจ้ะเริ่มต้น40
จ้าจ้า
บาท
หมูทุกอย่าง
จะมีทั้งน้ำแล้วก็แห้ง
จ้ะแห้ง
ถ้าน้ำจะเป็นน้ำตกคือปรุงรสไปเลย
อ่า
ถ้าแห้งก็จะมีตัวเนี้ยตัวปรุงรสตัวเนี้ย
ไปด้วย
ที่เป็นนางเอก
นางเอกของเราไปด้วย
ไปด้วย
อ๋อยังไงคือต้องโรยนางเอกเราไปด้วยนะคะ
แต่ถ้าสมมุติว่าราคาขยับขึ้นมาจะเป็นก็เป็นตัวนี้ก็เป็นซี่โครง
จ้า ค่ะค่ะ
ถ้า ใส่ซี่โครงด้วยในเนี้ยจะรวมอะไรก็ได้ถ้าใส่ซี่โครงด้วยก็จะ60 บาท
อื
จ้ะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นขาหมู
มอ่า
เป็นอันนี้
อ๋อขาหมูที่เป็น
จ้ะถ้าเป็นขาหมู ถ้าขาหมูอย่างเดียวถ้าเป็นขาหมูอย่างเดียวก็จะ50
จ้าจ้า
บาท
อืมค่ะ
เนี่ยจ้ะ 50 บาท
โอ้โห
ก็อย่างเงี้ยจ้ะ
แล้ววันวันหนึ่งนี่โอ้ยหม้อนี่หม้อใหญ่นะพี่แจ้ไอหนูมาก็
พอถ้าเกิดว่าบางวันถ้าเกิดว่าอย่างลูกค้าเมื่อก่อนนะที่ไม่เกี่ยวกับโควิดอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ขายก็
โอ
วันหนึ่ง้ เยอะแต่ตอนนี้พอโควิดปุ๊บเนี่ยมันเหมือนลูกค้ามันหาย
เยอะนะคะ
เฉพาะ
ไป
พี่แจ้เฉพาะขาหมูเนี่ยประมาณกิโลอะช่วงแบบพีคๆของพี่แจ้เลยอะ
อ่า เออ
15 โล
โอ
โอ้เย้อะนะ
15 เลยเฉพาะ
เฉพาะขาโลขาหมูนะ
ขาหมูอย่างเดียวนะ
เฉพาะขาหมู
ยังไม่รวม
ใช่ไหม
ยังไม่รวมอย่างอื่น
พวก อ๋อ
ที่จุด
จ้ะ
อย่างอื่นด้วย
พีคๆใช่ไหมอ่าแต่พอ
ใช แต่ว่าพอโควิดปุ๊บเนี่ยพอเราต้มแล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะทำการพักไว้อย่างนี้
อ๋ออันนี้คือพักเขาไว้นะคะเตรียมพร้อม
นี่ พักไว้อย่างนี้แล้วก็เอาไปแช่แข็ง
จ้ะ
แล้วพอตอนรุ่งเช้าปุ๊บก็เอามาต้มเพื่อ
อืม
ทานเร็วไม่ต้องให้เคี่ยวอย่างเงี้ยถึง2-3
ทานได้เลย
ชั่วโมง
อืมค่ะค่ะ
เนี่ยจ้ะ
อันนี้เหมือนคล้ายๆต้ม
นุ่มแล้ว
นุ่มได้เลยสามารถ
นุ่มแล้วถ้าทานได้แล้วอันเนี้ย
ทานได้เลยใช่ไหมพี่แจ้
จ้ะทานได้เลย
จ้ะอือหือทุกคนน่าทานทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> ใครที่ชอบสไตล์นี้เลยนะคะแต่ก็แปลกนะพี่แจ้หนูเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยที่แบบว่า
เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อันนี้ที่เป็นไฮไลท์อีกอันนึง
อันนี้ อ้าวอันนี้คือ
เป็นเอ็น ถ้าเกิดว่าเป็นเอ็นถ้าเป็นเอ็นอย่างนี้
โอ้ ค่ะ
ก็จะชามละ 60 บาท
อุ่นๆเลย จ้ะจ้ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นขาหมูมารวมกับเอ็นก็60 บาทอย่างเงี้ยจ้ะ
อืมค่ะ โอ้โห น่าทานนะคะเนี่ยดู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 
เนี่ย จ้ะ
อันนี้หมูถูกหมูแพงไม่เกี่ยวกันใช่ไหมพี่แจ้
ก็มันขึ้นตลอดเลยอ่ะมันขึ้นแต่เราไม่รู้จะทำไงไง
อืมใช่ไหมช่วงนี้ค่ะแต่เรายังคงราคาของเรากับคุณภาพของเราเหมือนเดิมเนาะพี่แจ้เนาะคือคุณภาพเราคือไม่ลดคุณภาพและปริมาณเนาะ
มันก็ ใช่ใช่ จ้ะ
ให้ทุกคนมาลองชิมกันได
เนี่ย มาลองชิม้ดู <laughs> จ้ะ
อือหือนะคะ นี่อุ่นๆเลยอันนี้ก็ เราจะต้องมาชิมกันแล้วล่ะค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันดีกว่าว่า
<laughs> จ้ะ จ้ะ
เราจะชิมอะไรกันดีเดี๋ยวนะคะ
จ้ะ ถ้าบอกจะได้ใส่ขาหมูตอนแรกใส่ให้เต็มเลยจะได้ถ่าย
ค่ะเดี๋ยวเราจะต้องมาสั่งแล้วค่ะสั่งอาหารร้านพี่แจ้นี่แหละก๋วยเตี๋ยวว่าค่ะ signature อันนี้คือ
ขาหมูเอ็นตุ๋น
ขาหมูเอ็นตุ๋น
จ้ะ
นะคะ signature ของที่ร้านนี้เป็นเส้นหมี่ขาวเนาะ
จ้ะ จ้ะ มีขาว
หนึ่งชุดเลย
ขาเอ็นหนึ่งแล้วก็เส้
จ้าแล้วก็อีกอันนึงก็เป็น
นเล็ก
เส้นเล็ก
ซี่โครงตุ๋น
โอเคเส้นเล็กซี่โครงตุ๋น
จ้ะ จ้ะ
อีกหนึ่งชุด
จ้ะ
เดี๋ยวเรามาดูพี่แจ้
จ้ะ
จัดทำให้เราเลยค่ะมาเลยค่ะทุกคน
จ้ะ อันนี้จะเป็นเส้นเล็ก
นางเอก
นางเอก
<laughs> จำได้
ซี่โครง ซี่โครงตุ๋น
อ๋อ โอ้หลายชิ้นจังเลยอ่ะ
จ้า
โอ้โหอ๋อนี่ของเขานะคะ
ปกติถ้าแล้วแต่ชิ้นเล็กชิ้นน้อย
อ๋อแน่ ค่ะพี่แจ้
เดี๋ยวนะเราจะใส่อย่างนี้ให้
ให้หอมๆนะคะ
น่าทาน
จ้ะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวให้พ่อออกมาก่อนลูกเข้าได้ทีละคนอยู่ในบ้าน โอเคโอเคงั้นเดินตรงเข้าไป
อันนี้ไหม
อ่านี่เขาจะใส่นางเอกไปก่อน
สุดเลยห้องน้ำ
น่ากินมาก
จ้ะ เดี๋ยวจะใส่ขาหมูกับเอ็นให้แล้วนะ
อ่า ค่ะ โอ้นี่นะคะ
จะเป็นสองชิ้นจ้ะ
ค่ะ
สองชิ้นแล้วก็
อือหือแล้วก็มาพร้อมด้วยเอ็นนะคะพี่แจ้
จึ๊บ
จ้า เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวไปใส่กระเทียมนะ
จ้า
เจอไหมลูก
หมูตุ๋นหมูตุ๋น ไม่เขาก็จะกินหมูตุ๋น
หมูตุ๋นกะเพรา
เอาแล้วนะจะใส่น้ำตกแล้วนะ
ไข่ดาว
อ่ะ
ต้องมาดูตอนตีน้ำตกไหมหรือเอาใส่เลย
เอามาใส่ได้เลยค่ะ
ไข่ดาวสุกมากไหมครับ ไข่ดาวไม่สุก
มาแล้วนะ น้ำตกข้นๆ ตก
อือหื
ข้นๆ
อ
3แล้วก็เอ็น2
อ่า
โอเค
เรียบร้อย อือหือ ทุกคนคะวันนี้นะคะแอนจะขอมา ชิมนี่เลย เอ็นขาหมู พี่เขาบอกว่าไม่ต้องปรุงค่ะเราก็จะไม่ปรุงแล้วล่ะเราจะกินแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาชิมดูนะคะว่ารสชาติแบบไม่ต้องปรุงอ่ะสมคำล่ำลือจริงไหมเพราะว่าเขามีนางเอกมาให้เราอยู่ในถ้วยแล้ว นางเอกนะคะแต่ก่อนอื่นน่ะอยากจะโชว์จริงๆเลยอ่ะนี่ โอ้โห เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นน่ะเพิ่งเคยกินน่ะ นี่นะคะ มากันได้เลยนะคะนี่มี2ชิ้นจืดนะคะ แล้วก็มีเอ็น นี่ แล้วนางเอกหนังไทยเราอยู่ตรงนี้นะคะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วค่ะทุกคนขอชิมน้ำก่อนเนาะ พี่บอกไม่ต้องปรุง อื้อฮือ เข้มข้นรสเด็ดจริงๆอะ โอ้โฮ เฮ้ยแต่จะ น้ำจิ้มของมันเขาเรียกอะไรน้ำปรุงของพี่เขาอะมันจะออกรสชาติ เขาเรียกว่าเข้มข้นแล้วก็จี๊ดจ๊าดนะคะ ที่คือไม่ต้องปรุงคือหวานเค็ม เปรี้ยว อยู่ในตัวเดียวกันเลยอะในตรงนี้เนี่ย นี่นะคะ อื้อฮือ ขอชิมน้ำอีกทีหนึ่ง อื้อฮือ แซ่บ เฮ้ยกินก๋วยเตี๋ยวแล้วแซ่บแปลว่ายังไงเนี่ย <chuckles> เดี๋ยวนะคะทุกคน นี่ อันนี้คือเส้นหมี่เนาะ หมี่ขาวที่พี่เขาบอกว่าเมื่อกี้เขาลวกให้เราอะเขาบอกว่าเขาจะตีเส้นเทคนิคของเขาเพื่อที่ว่าให้หมี่อะเขาแตก เส้นเล็กก็เหมือนกันเนี่ยแล้วเขาจะนุ่ม เดี๋ยวเรามาชิมกันว่า เขาแตกตัวแล้วนุ่มมาเป็นยังไง แต่เอาจริงๆนะ น้ำตกที่เนี่ยหอมอะ หอมเต้าเจี้ยวด้วยอะ ที่เขาบอกว่าเขาเจียวเองโดยที่เขาไม่ซื้ออะเขาบอกว่า พี่เขาบอกว่าซื้อแล้วอาจจะไม่ได้มาตรฐานอย่างที่เขาต้องการอะเขาเจียวเองเขาจะดีกว่า เดี๋ยวเรามาชิมเส้นกันดีกว่าค่ะ
กระเทียมเจียวใช่ไหม
กระเทียมเจียว
อ่า
ไม่เจียวโอเค อื้อฮือ ไม่ต้องปรุง อุ๊ย ขอชิมเอ็นหมูหน่อยนะ มา อื้อฮือ ยุ่ยอะ หมดแล้วแน่ๆเลยเนี่ย เอ็นหมูอะค่ะทุกคน นุ่มแล้วก็แบบ ไม่ต้องเคี้ยวอะเคี้ยวนิดเดียวเองอะยุ่ยอะพี่เขาตุ๋นยังไงอะ ตุ๋นยุ่ยจริงๆอะ อีกคำหนึ่งเนาะ อื้อฮือ อร่อย โอ๊ยเดี๋ยวอดใจไม่อยู่ ทุกคนคะ แอนนะคะจะขอชิมนี้อะ ที่แอนสั่งมาเนี่ยรับผิดชอบไปของตัวเองเนี่ยคือจะชิมตอนนี้เดี๋ยวจะชิมให้หมดเลย ยังไงก็เดี๋ยวแอนขอตัวชิมก่อนเนาะ อ้าวเฮีย มายิ้มแป้นยังไงเนี่ยว่าไงคะเฮียบอล
ของชอบ
เดี๋ยวนะคะของชอบคืออะไรคะเฮียกินตัวเองได้ด้วย
ขาหมู
กินขาตัวเองหรือขาหมูคะ
<laughs> ชิมไปแล้วหนึ่งชามนะครับแต่ว่าคราวเนี้ยมันหยุดไม่อยู่แล้วล่ะก็เลยว่าขอลองแห้งหน่อย
อ่าฮะ อ่า
ขอลองแห้งหน่อยแล้วก็ทางพี่แจ้ก็เลยแนะนำว่า ลองมาจิ้มกับซีฟู้ด ลองมาจิ้มกับซีฟู้ด
นะคะ อ่า
นะ มาจิ้มกับซีฟู้ดดูว่า ขาหมูจิ้มกับซีฟู้ด จะอร่อยแค่ไหนนะก็เลยหยุดไม่อยู่จริงๆตอนนี้นะครับก็เลยสั่งมาอีกชามหนึ่งเป็นแห้งนะเดี๋ยวเราก็มาลองชิมว่า ไม่ปรุงเหมือนเดิม นะยังเป็นทีเด็ดอยู่นะครับเดี๋ยวลองดูกัน นะ ผมบอกได้เลย เนื้อ เปื่อยนุ่ม ไม่ติดฟัน ปกตินะครับก็ถ้าเป็นคนมีอายุหน่อยนะ <laughs> ก็ต้องพกไม้จิ้มฟันแต่ที่เนี่ยผมรับประกันนะครับ นะการันตีให้เลยว่าไม่ติดฟันแน่นอน นะครับเพราะนุ่มจริงๆนะครับ เดี๋ยวลองดู ในส่วนของขาหมู เหมือนเดิมเพราะเมื่อกี้นี้ นะทางเจ๊แอนเขาชิมขาหมูไปแล้วผมยังไม่ได้ชิม นะครับผมชิมเป็นหมูตุ๋น
โอ้โฮ โชว์กันให้เห็นจะๆอา
ลองก่อนนะครับ
ค่ะ ส่ายหัวนี่แปลว่าอะไรคะเฮีย
นุ่มมาก
อืม <chuckles>
<laughs> ไม่ติดฟันเลย
น่ะ
นะบอกได้เลยนะครับ
ถูกใจ
นะเดี๋ยวลองชิมนี่ก่อนครับ ลองชิมที่ซีฟู้ดนะ
อันนี้เมนูนี้ที่พี่เขาแนะนำมาใช่ไหม
ขาหมู ก็เป็นขาหมูครับแต่ว่า มันมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วย
อ๋อค่ะ
นะ ดูนะ
ค่ะ อื้อฮือ
นะครับ ดูนะครับ
ส่ายหัวอีกแล้วว่าไงคะเฮีย
เด็ดมาก
อ้าวเหรอจริงเปล่าเนี่ยเนี่ย
อันนี้ครับ ถ้าไม่ชิมตอนนี้นะครับหมดนะครับ
อะไรเนี่ยแบ่งไว้ให้ด้วย <chuckles>
อีกคำหนึ่ง
ให้แค่นั้นนะ โอ้โฮ เอาละค่ะทุกคน
ฟินครับฟิน
เอาละค่ะของโปรดเฮียบอลเขาก็นี่เลย
นะครับ เดี๋ยวขอลุยต่อแล้วกันให้มันจบ นะให้มันจบซะในรุ่นเรานะครับ
<laughs> จะไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
จะไม่ไหวแล้วครับ
หมายถึงแอนก็จะไม่ไหวแอนก็จะกินด้วยนะเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ
โอเคโอเคค่ะ ทุกคนคะ หลังจากที่เรา ชิม ก๋วยเตี๋ยวขาหมูไปแล้วของเฮียบอลเนี่ย2ชามละของแอนก็2ชามละตอนนี้แอนมา ของหวานแล้วค่ะทุกคนอันนี้คือเฉาก๊วยที่พี่เขาแนะนำมานะคะ พี่เขาบอกว่าเมื่อทานของคาวแล้วเราอย่าลืมชิมของหวานอันนี้คือราชาเฉาก๊วยค่ะทุกคน มาชิมกันได้นะคะที่นี่ นะที่แล้วก็มีทั้งของคาวของหวานแล้วมีน้ำอีกหลากหลายทั้งชากาแฟทุกคนมาชิมกันได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวแอนลองชิมก่อนเนาะ อื้อฮือ หอม หนึบๆ นี่ไม่หวานมากนะคะกำลังดีอ่ะ ถูกใจเลย โรยน้ำแข็งเข้าไป ชื่นใจค่ะทุกคน ครบเซต แอนขอชิมต่อนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะมาชิม ก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้ได้เลยแล้วอย่าลืมนะคะว่า ตบท้ายด้วย เฉาก๊วยค่ะ ไปก่อนนะคะฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเจ๊แอนพาชิมด้วยนะคะแล้วคลิปหน้า จะพาทุกคนไปชิมที่ไหนนั้น ตามกันไปได้เลยค่ะตอนนี้ขอชิมต่อค่ะบ๊ายบาย